น้ำมาแรง
ช่วงได้
เดี๋ยวเขาปิ้วอุ้ยน้ำพูดโดนนะโชว์หน่อยโชว์หน่อยซาคาโมะนี่ค่อยๆลงนะพี่นะ
โดดเลย
เขาครับใส่เข้าไปใน
เจ้า
แกงที่เดือดๆแล้วนะครับนี่เวลากินผมกำลังคิดว่ามันจะเป็นเส้นหรือเป็นน้ำหรือเป็นวุ้นเนี่ย อร่อยมาก ตอนนี้เรารับสะใภ้ขมูครับ เตรียมที่จะไปเก็บไข่นะครับ
ขึ้นไปแม่
ซึ่ง อาจจะต้องล่องไปตามน้ำในส่วนที่เป็นนู่นอะตรงนู้นนะครับ
พี่
เพราะว่าตรงนู้นเขาบอกว่ายังพอมีอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นข้างบนอะเยอะนะครับ แต่ต้องล่องไปไกล นะครับเพราะตรงนู้นเยอะอยู่ แต่ว่าตรงนี้ก็มีอยู่แต่น้ำเยอะนะครับ เดี๋ยวลงเรือไปเก็บไข่นะครับ เอาแค่พอกินพอนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อกี้คุณป้าคนเมื่อกี้ก็เก็บไปอยู่แล้วจริงๆมันจะเป็นที่เขาทำสำเร็จมาแล้วที่เป็น สลายทอดจากลาวก็มีเอามาขายที่เนี่ยฝากขายที่ร้านนะครับแล้วเมื่อคืนผมลองกินนะโอ้โหอร่อยมาก เอาไปทอดนะโอ้โหกรอบหอมนะครับทำสะอาดมากนะครับ
นะขึ้นนางหัว
ไปเอาเดี๋ยวสะใภ้ขโมมาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศการเก็บไข่นะครับนะสบายดี
สบายดีจ้า
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่ออ้อจ้ะ
ชื่ออ้อนะ
ออน
อ้อนอ๋อผมจะฟังสำเนียงไม่ค่อยชัดครับ
แกชนกันได้
ได้นะเดี๋ยวเดินทางไปเก็บไข่ก่อนนะครับทุกคน
เนี่ย
ใกล้ถึงแล้วนะครับ
ก็เนี่ย
อ๋อไปบนท่านน่ะบ่อนนั่นเฮ็ดทรายนั่นนึงของพี่เนาะเฮ็ดอย่างนั้นเนาะ
ตรงนี้ นะครับทุกคนเดี๋ยวกำลังตีวงเรือครับไปคุ้มที่ว่ามันจะมีสาหร่ายมีเทานะครับ ถึงแล้ว นะครับ เดี๋ยวสะใภ้ขมูจะไปเก็บเทาให้ทุกคนได้ชมนะครับว่าวิถีสาวลาวนี่เป็นยังไงนะครับ เพราะมันอยู่ตามร่องหินนะครับ เวลาลงก็ต้องลงน้ำนะครับ ทุกคนแต่ว่าเขาจะน้ำไม่ใสเท่าไหร่นะ
เขา เก่าบ้านเขาต้มแบบเก่าหั่นบ่ อ๋อ อ๋อ
แล้วปุ๊บเกยพอดีเลยน้ำหนักดีมากครับทุกคน ตรงนี้คือจะเป็นเทานะครับที่ลอยเนี่ยเห็นไหมทุกคนดู
ยอดอยู่นี่ล่ะยอดบรรณาคนน่ะทำนี่แหละ
เห็นไหม ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวเข้าไป
สะใภ้ขมุก็จะลงมาเลยนะครับเนี่ย อ้าวลงแล้วนะครับทุกคน ไปดูครับ นี่โอ้โหน้ำเป็นไง ระดับเอวครับ แล้วก็จะไป
ค่อยบาท
จับตามโขดหินนี่ โอ้นี่ลอยมาเนี่ย แล้วก็จะมีเทาที่แก่ๆที่ลอยมาก็จะมีเทาที่กินได้เนี่ยก็จะ ไปตามเนี่ย น้ำที่มันพัดไปตาม ร่องหินนะครับเนี่ย
ปล่อยเกาะครับ
ผมโดนไปเกาะ
ดู นี่เที่ยวเป็นแม่นหวา
อ่ะไม่เป็นไร จะลงไงวะเนี่ย <laughs> อยู่แล้วได้ผมอยู่ได้ นี่ดูเอาดู
มีบ่มีบ่มีบ่ไปเก็บ
นี่
แล้วคอยเรียกคนว่า บ้านเพิ่นไปน่ะเก็บบัดเดียวได้
น่ะ
อ๋อ
เอ้เฮาไปบ่ทึกบอนมันไหน
อ๋อ
ฮะบ่ได้น่ะ
โอ้
เจ้าไปอยู่หัวน้ำนี่
นี่
อันนี้ได้อยู่
แก่ๆไม่
ค่อยว่า
งมขึ้น
เอาเนาะ
น่าจะเป็น
ไปพูเนาะงมขึ้นไปเนาะ
มันน่าจะเป็นบ่อนของคุณบ่อนของท่านน่ะ
อ่ะ
ฝั่งไทยอะนะ
บ่มีหรอขึ้นแม่
ขึ้นน่ะขึ้นไปบนใหม่เลยเนาะบนท่านน่ะนั่นน่ะเมื่อกี้เห็นเขียวๆอยู่นี่น่าจะแม่นเนาะ
ต้องพายไปโอ้พายหัวกระสุนมันฟังโอ้
คือมันเป็นเท้าจากน้ำบริสุทธิ์น้ำโขงก็กินได้หมดแหละอย่าให้มันแก่มากอะไรเงี้ยไอ้ที่มันแก่แล้วทำสลาย
เออพายเข้าไปห้องมันแหละ
เอออันนี้เขียวเขียว
เอาละได้แล้วคราวนี้น้ำมันพัดไง
เออนั่นแหละพายไว้จอดกันมันค่อยยางเหรอ
โอ้
นี่เขียวเต็มเลยทุกคนโอ้เยอะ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 อ่ะ
เออนะโอ้ยสวยเลย เออแหละพายเข้าไป
เดี๋ยวเข้าฝั่งก่อนครับทุกคนเป็นเกาะกลางแม่น้ำโขงนะครับเรื่องจริงเนี่ยเป็นดอนๆเป็นหินขึ้นเต็มเลยเนี่ย นะครับลงไปเบิ่งกันนะทุกคน
โอ้ตาย
ไป นี่โอ้โหเยอะมาก เขียวปิดเลยอ่ะ นี่โอ้โห
ไม่ได้ค่อยปัจจัยเนาะ
โอ้ย ต้องคันไหมอ่อนแก่ต้องคันไหม
เดี๋ยวค่อยไปทุบอีกรอบจ้ะ
อ๋อต้องไปทุบอีกรอบเนาะ
เอา
นี่
แม่เขาเข้าบ่
เกือบเข้าเลยนะ
แม่นบ่
คนเรือก็ช่วยเก็บครับตรงบริเวณโซนที่เป็นโขดหินอีกที่หนึ่งอันนี้ก็คือจะเก็บอีกที่หนึ่ง เห็นไหมแดดร้อนเฉยไว้เมื่อกี้ยังหนาวเลยนี่เกือบเที่ยงแดดร้อนปี๊ดเลย
อู้
โอ้เยอะนะ ทุกคนดูโน่น เยอะเหมือนกันนะ เก็บมันให้เป็นปั้นแล้วครับแล้วก็
เอา
เฟี้ยง
เอ๊ะเพราะว่า
โอ้โหแม่นเลย
ในของคุณงามกว่านี่
ได้
ทางนู้นงามกว่าตรงนี้ก็มันมีแต่มันไม่ได้แล้วไง
บ้านเจ้าอยู่เดี๋ยว มัน
มีน้อยเดียวบนสไลด์ เนี่ยนึกว่าเนี่ยบนสลักนี่
มีบ่เดี๋ยวก่อนแป๊บนะ
นะครับก็เอาไป
เออพอนี้
ให้ได้กินนะครับเอาไปทำเมนูให้ทุกคนได้ชมครับว่าอาหารลาวแท้ๆเป็นยังไงอ่ะ
แต่ว่าบ้านท่านมีมันบอก
หรอ ให้ผมเก็บ
มีน้อยเดียวบ่ไล
ให้ผมเก็บ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็ได้กิน
มันใส่
แต่ขี้ทรายเนี่ย
เออแบบ
เป็นไรเดี๋ยวเขาก็ไปล้างต้องล้างอีก
ถ้ามันเป็นแบบนั้นก็ได้หรือว่าในมันต้องไปทุบไหม
เห็นไหมที่คนเรือเก็บมันเขียวปี๊ดเลยเขียวแบบเขียวปี
ต้องไปทุบอีกรอบ
ครับ นี่ตรงนี้ก็มี
นั่นแหละยางเลาะมันสลึก
นี่
ช่วงที่มีเยอะ ไม่ได้มา
นี่น้ำมันขึ้น
คอยเรียกคนว่า ไม่ถึงกับคุบมันทักขนาด เอาใส่ เพราะว่าเก็บตามบ้านเจ้านางเจ้าหันไปคุณน่ะจะมีไล่กว่านี้เลย
มาไหม
ก็ดึงเอาขึ้นไปแวะบ้านท่านก็ได้บ้านบ้านดอน
โอ้ได้เยอะนะ
กันบอลกับฟ้าคุณกูมี
ไม่ได้ไปดูเถอะ
นี่ก็เอาไปทำอะไรกินบ้างครับเนี่ย
ไหน เดียวยืนอยู่พุ่น วันไหน เออบนพุ่นไป
ไปเมื่อกี้เราค่อยบอกเรา
มีง่าย เออไปญี่ปุ่นนะใครงามงามไป
ไป
ไปย้ายหมายครับไปเก็บอีกที่หนึ่ง โอ้น้ำวนเนาะ
น้ำบุญ
น้ำวนครับตัวนี้โอ้ย <laughs> น้ำวนน้ำวน บอนนู้นนะครับ
นี่มันบอก
บอนนี่บอนนี่ ได้โดดลงเลยน้ำมันโขงแม่น้ำโขงแน่เลยร้อนชิบเป่งเลยวะ
วันนี้มันบอก
<laughs> นี่ร้อนนะเนี่ย
ไหนไหนลูกเดียว
โอ้ยมีคนวางเบ็ดด้วยเนี่ย
เดี๋ยวคุณก็มี
โอ้ยงามงาม
งามไหมนะ
โอ้เต็มเลย
เบิร์ด
อยู่บนเรือก็ได้นี่ไม่ต้องลง
โอ้ยไม่ใช่ เออ
อยู่บนเรือสาวสาวเลยนี่
ลองเก็บดูเนาะ
มือล้วงไปเลยนะลูบๆขึ้นมาเลยนะ
โอ้ยรูปๆขึ้นมาโอ้เยอะว่ะ
ไม่
เดี๋ยวโทษที
เอาจอดเรือก่อน
<laughs> เรือมันจะตะแคงไงงมพร้อมกัน3 คนเอา
เอา
ทุกคนลองงมไข่ทุกคน นี่ขโมยเก็บให้ดูนะ ว้า อย่างนี้ใช้ได้ไหมเนี่ยเขียวๆไง
บีบเลยบีบ
ได้เดี๋ยว
น่ะบีบน้ำมันออกมา
อ๋อต้องทุกรอบนะแต่บีบใช้ได้อยู่อย่างนี้ทุกคน อันนี้
วันหัวเหือมันบอก
อย่างคือบีบเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยเยอะเยอะมาก ตรงหัวนู้นนะครับสาวขโมย
ลงได้อยู่เนาะ
จะเก็บ
ลงก็
โอ้น่ะ
ลงได้อยู่เนาะ
มีคนชี้เป้าอยู่ครับนะทีมงานจากบ้านเป็นห่วงครับกลัวไม่ได้ใคร
ห่วงเมียหรือห่วงใคร
<laughs> อ๋อ
งาม
ผมมีเรื่องของใครโอ้เลยเป้าไว้
ไหนตรงนี้
โอ้ เยอะเยอะเยอะ
ยืน
โอ้ยงามจัง
งามเลยนะ งามสู้ผู้สาวได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวพวกเขาเตะเอาทำไงวะ
บนทางหน้าน่ะเที่ยวพุทธแต่มัน
เออ ก็เก็บไปนั่นแหละ
ดูดีมาก
เลิกไล่มันต้องไปแล้วเอาเก็บมกอะไรกัน
เอาแค่บอลนี้ก็พอแล้วครับเนี่ย
เอาแค่ไปกินตอนสาย
แค่มีตอนสายไปโดนน้ำได้สักรอบก็ขึ้นแล้วทุกคน โอ้นะเอาแค่บ่อนนี้พอนะครับทุกคนเราก็จะเดินทาง ไปกันต่อนะครับนะไปทำอาหารที่บริเวณริมน้ำโขงกันต่อนะครับนะเพราะบ้านพ่อพี่ๆเขาเนี่ยคือเขาอยู่ริมน้ำโขง
อ้าวพอกดงาม
โอ้โชว์เดี๋ยวต้องโชว์ให้ดูด้วยนะ
เดี๋ยวน้ำมันแรง <laughs> โชว์ได้
น้ำมาแรง เดี๋ยวเขาปิ้วอุ้ยน้ำพูดโดนอ่ะ อย่าไปไกลก็ได้ครับโอ้โหน้ำพุ่งมาแรงมากน้ำมันวนอ่ะ ทุกคนดู
ฮะ
เนี่ยน้ำมันมาแรงมากตรงนี้วนเห็นไหมทุกคน
ขึ้นไปอยู่บนหินเด้ นี่
ไปตรงนี้ไม่ได้ละต้องขึ้นไป
ตอนนั้นมันลึกอยู่ครับอย่าไปเลยครับ เยอะมากใหญ่มากทุกคนไข่ แต่ที่ใหญ่กว่าไข่นู่นเรือคนของ หลวงพระบาง นี่จะไปดูไข่ใกล้ๆก่อน หุย ทุกคนเรือเนี่ยคือเขาบรรทุกของนะครับตอนนี้คือคนอาจจะไม่ค่อยมีในนอกเหนือจาก เอาสินค้าข้ามไปอีกแขวงหนึ่งเนี่ย ติดธงชาติลาว
จีนสินค้าจากจีน
สินค้าจีนเนาะ ออกมาทางเรือนะ ล่องโขงมาเลยโอ้มีมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าเรือด้วยตรงนี้จะมีผ้าใบคลุมนะครับ กำลังดูว่าน้ำเวลาวิ่งกัน น้ำมันจะ มีผลกระทบต่อโขดหินหรือเปล่าไม่มีนะ เรามาเก็บไข่กันต่อ โอ้ย เยอะจริงๆว่ะตรงนี้ หลายเนอะ เอาพอกินพอนะ ไม่ต้องเอาเยอะนะ
ไม่พอเด้อกะ
อ๋ออย่างนี้ไม่พอนะ คือถ้ากินให้พอเก็บให้พอนี่คือมันต้องเต็มตะกร้าไหมครับเต็มสวิงไหม
มัน มันบ่เต็มหรอก
ไม่เดี๋ยวต้องเอาไปทุบไปล้างอีกมันก็เหลืออยู่
นอนเนี่ยเดี๋ยว
ไปทุบไปล้างอินแล้วมันก็จะเลือไม่เยอะ
เพราะว่าไปเลือกเอาอะไรออกเศษผงอะไรออก
อ๋อ อ๋อ
ตรงนี้เป็นไปบนไหน
แต่ที่แบบเราเห็นนะเขาไปเยอะเขาไปล้างเขาก็ตากไง
อ๋อ นะครับ
ไอ้นายโทรศัพท์ไผ
กับเจ้า ตามเรื่อง
งานเข้าน่ะ
งานเข้างานเข้า <laughs> งานอะไรเข้าวะ ไอ้โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยซาคาโมะนี่โอ้โหเยอะมาก
นายฮับนะแม่
เดี๋ยวค่อยๆเก็บไปนะครับทุกคนเดี๋ยวได้ยังไงเดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูของไปทำความสะอาดแล้วก็ตามนั้นเลยนะครับทุกคน สาวของผมว่าเสียดายเสียดาย มันงามอยากจะกลับก็อยากจะกลับไอ้เสียดายก็เสียดาย ใส่เข้าไปเต็มแม็กเลยครับ แต่ที่เต็มแม็กกว่านั้นคือจะต้องไปล้างในกลางแม่น้ำโขงครับนะ ทีมงานเราเนี่ยคือถ้าเกิดว่าไม่ลงน้ำคือเหมือนมาไม่ถึงไงแต่ต้องลงไปน้ำโขงล้างด้วยครับ ลองดูว่าจริงไม่จริงเดี๋ยวจะหาว่าโม้น่ะ
ล้างไข่ด้วยล้างไข่
ให้ ล้างไข่ไข่ พูดให้ฟังให้ชัดไข่ นั่นแหละตามนั้นแหละเพราะว่าใครไม่ได้อยู่ในน้ำหลายวัน <laughs> ผมเนี่ยครับไม่ใช่ใครหรอก โอเคตามนั้นครับทุกคนเดี๋ยวไปล้างไข่กันนะครับ สาวขมูว่าอ๋อเสียดายไม่ยอมขึ้นอันนี้โอ้ยงามโพด
อ๋อพอแล้วไป
พอแล้วไป อย่าอยู่นาน
งานดูฟองอีกรอบ
<laughs> มีคนเป็นห่วง
เสร็จแล้ว <laughs> จะกลับละ
โอ้ ทุกคนครับ อันนี้คือเขาดักกุ้งแม่น้ำนะครับมีตลอดเส้นทางแนวเนี่ยที่เป็นตลิ่งทางฝั่งสป.ลาวนะครับเห็นไหม เนี่ยคือเขาจะเอาไม้อะไรนะพี่
เอากิ่งไม้มามัดไว้ให้กุ้งมากิน
แล้วมันต้องมีอาหารต้องมีนะ
เขาเรียกใบต้นตะไคร้
ต้นตะไคร้มันชอบอยู่ต้นไคร้เอาไม้เฉยๆกุ้งจะมากินแล้วมันไม่มีกับดักข้างล่างหรอ
ไคร้ ไม่มี
แล้วเวลา
เวลาถึงนะเขาก็เอาที่ตักมาตักเอา
สวิงช้อนเลยอ๋อแล้วเขาจะมาตักช่วงไหนอย่างเงี้ยเย็นเนาะ
ก็ตักช่วงหางๆมัน
ไม่มืดๆใช่ไหม
ใช่
อ๋อมืดๆเขาจะมาตัก เนี่ยตลอดแนวที่เป็นโขดหินเลยสองข้างนะครับทางนี้ก็มีตลอดเลยแสดงว่าตรงนี้มีกุ้งเยอะแล้วกุ้งน่าจะเป็นกุ้งใหญ่กุ้งน้ำโขงครับ เนี่ยทุกคน เห็นไหมบรรยากาศชิลมากเลยเนี่ยเห็นไหม เต็มเลย ถ้าเป็นฝั่งบ้านเราก็ได้ไงแต่ว่าคราวนี้ฝั่งพี่น้องทางบ้านเราไม่รู้จะหาหรือเปล่าแต่ว่าทางฝั่งพี่น้องทางฝั่งสป.ลาวคงหาอยู่นะครับ แต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้เห็นเขามาแล้วเพราะว่าเขามาเขาก็ล่องเรือมาจากทางลาวเราคงไม่ได้ตะโกนเรียกข้ามฝั่งเขาคงไม่มาหาหรอก เนี่ย เต็มเลยนะออกจากตรงนี้ไปก็เป็นบ่อที่เขาขุดทองนะครับตรงนู้นนะเห็นป่ะที่เราไปดูเขาขุดทองนะครับ นะเดี๋ยวไปทำความสะอาดไอตัวไข่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ เมียว เอาละเว้ยทุกคน ตรงเนี้ยนะจะเป็นจุดที่เราล้างไข่กลางแม่น้ำโขงไม่มีใครเขาทำแบบเรา ตรงนู้นคือปากแม่น้ำอิงนะครับ ตรงนี้คือฝั่งที่เรา เป็นบ้านของพี่น้องที่เรามาด้วยกันเนี่ยแล้วตรงนู้นเป็นจุดที่ผมนอนเมื่อคืนนะครับ ก็ คนเรือจะจอดกลางแม่น้ำโขงจริงๆครับ พอตรงนี้หนาวตรงนู้นร้อนเลยไม่เข้าใจว่า อากาศแต่ละมุมนี้ไม่เหมือนกันหรือว่ายังไงเนี่ยตรงนี้หนาวหนาวเย็นเย็นเอาแล้ว เสียงเรือเบานี่ความกล้ามันต้องโผล่มา ในบรรยากาศที่อะไรทุกต้องทำให้ได้ เราอยู่บนเส้นเขต แบ่ง
เอาลงได้
เฮ้ย นี่ผมเมาเรือหรือว่าอะไรวะทุกคน
นี่แหละน้ำมันตื้นมัน
ผมเมาเรือ
ได้มันนึงก็ไปล้างซักน้ำอ่ะเนาะ
เป็นขึ้น
ปากผมเห็นภูเขาเคลื่อนที่ได้ทุกคนดูตรงปากแม่น้ำเอง
แล้วน้ำมีภูเขา
ที่ไห นได้เรือเคลื่อนที่ ผมเมาเนี่ยผมเห็นภูเขาเคลื่อนที่ได้ <laughs> เรือเคลื่อนที่ ถ้าทางตาผมจะไปแล้วทุกคน
ถ้าทางอยากจะโดดน้ำ
น้ำลึกประมาณนี้
แล้วมันจะลอยไปไหมเนี่ย คนเรือต้องนำทางก่อนเลยผมโดดก่อนเนี่ย
ฮะเอาลงคนเดียวผมมาส่ง <laughs> อยู่ต้อง
คนเลยผมลงคนเดียว ขอกมาพระแม่คงคาครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตลงไปอาบน้ำนะครับทุกคนเรือไหล
ติดเครื่องรอ
ติดเครื่องรอครับเตรียมตัวเกาะเรือครับทุกคนเดี๋ยวผมลงกันนะครับ ทุกคน <laughs> เดี๋ยวผมจะโดดน้ำเลยนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้แน่โชว์ก่อนตัวเปียกไปก่อนแล้วก่อนโดดเลยเช็คร่างกายก่อนว่าสภาพร่างกายได้อยู่ไหมได้นะครับ โอเคนะ ค่อยๆลงนะพี่นะ
โดดเลย
ลึกมากเลย โอ้
ไปทางนู้นได้ไปเลย
รอให้ผมโดดมาเนี่ย โอ้โหยังลึกอยู่เลยเนี่ย
ยืนได้ไหม
ยืนต้องแค่คอเนี่ย
อ้าวลึกแล้วลึกแล้วไปตรงนี้ก็ยิ่งตื้น
รอ ต้องเกาะเรือไว้ รอให้ผมโดดเรือ
โดดเรือกลางน้ำโขง
เอ๊ะทำได้แล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นฝั่งแล้วนะครับเรามาถึงสุดชายแดนสปป.ลาวแล้วครับทุกคน โอ้ไปสุดที่แน่ทัวร์ครับเดี๋ยวจะมาทำอาหารตรงนี้ไหมครับรู้ว่ายังไงเอ่ย
ทำที่บ้านค่ะ
ล้างก่อน
ล้างก่อนอ๋อคือ
ล้างแล้วก็แม่บ้านเขาเตรียม เครื่องปรุงไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อทำที่บ้านก็ได้ไม่เป็นไรครับแล้วแต่เพราะตอนนี้หนาว
ตอนนี้ถึงบ้านต้องไปอาบน้ำเปลี่ยนผ้าแล้วแหละ
พอมานะ ชุดนี้ชุดเดียวครับชุดกินชุดเที่ยวชุดเดียวกันหมด
โอ้
แล้วที่เหลือไม่ซักเลยเนี่ยพอจะซักทีก็โดนน้ำทีเนี่ย เมื่อคืนเขาจะให้ผมลงมาตรงนี้แล้วก็คือจะมานอนตรงนี้คือจริงๆนอนได้ครับติดริมน้ำจริงๆเลยนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างสุ่มเสี่ยงไปนิดนึงนะครับเพราะว่าใกล้แม่น้ำไงเราก็ไม่รู้น้ำขึ้นน้ำลงแต่เรื่องคือ เราจะต้องทำอาหารกินกันด้วยแล้วก็เดี๋ยวให้ สะใภ้ขมุเขาทำความสะอาดไข่ก่อนนะครับก็จะล้างๆทุบๆให้เกลี้ยงๆแล้วก็ไปทำอาหารกันนะครับทุกคน
มือนี่ดีกว่าลูกปั้นมันเป็นฟอง
วันนี้ก็ทำความสะอาดเท้าครับโดยแม่ๆครับนี่ นะต้นตำรับการทำอาหารแบบบราวน์ครับต้องยกให้ทางแถวๆนี้เลยนะครับเพราะว่า
ไปล้างไปล้าง
ถิ่นกำเนิดก็คืออยู่ทางฝั่งกันโน้นนะครับ อันนี้มันจะมีขี้อะไรติดบ้างครับเวลาล้างเนี่ยขี้ดินขี้หิน
ขี้ดิน
แล้วจะมีพวกแมลงด้วยปะไข่แมลงมีไหมครับเนี้ย
ไม่มี
อ๋อนอกจากขี้ดินขี้หินเนาะ
มันขี้ดินขี้หินน่ะ
ครับ
มัน ไหลน้ำมาเนาะ
ปฏิทอบมา
แต่ล้างไหลน้ำมาเนาะ
แมลงมันไม่มี
ครับ
ไปนั่ง
อันนี้คือน้ำย่านางนะครับจะใช้ทำกับแกงไก่นะครับนี่เก็บมาสดๆแล้วก็คั้นเอาน้ำเนาะ นี่โอ้โหหอมมาก แล้วในครกนี่อะไรครับเนี่ย
ในครกนี่ก็คือ
ในครกนี่เป็น ข้าวเนี่ย
ข้าวเหนียวเรามาแช่ข้าวเบือ
ข้าวเบืออ๋อ ตำนอนแล้วมีเครื่องอะไรบ้างครับเนี่ย
มีกระเทียมหอมแดงก็พริกแห้ง2 เม็ด
นี่นะ
ใส่เกลือเข้าไปหน่อยนึง
ตามเข้าไปจะได้หน้าตานี้นะก็คือจะคล้ายๆเป็นเครื่องแกงเนาะ
ใช่
โอ้โหนี่ทุกคน
ลาบให้มันละเอียด
อ๋อ
ถ้ามันไม่ละเอียดแล้วมันเป็นเส้นแล้วมันเหนียว
อ๋อก็คือแม่ก็จะสับให้ ไข่มันละเอียดนะครับนี่ น้ำยานางก็มาต้มให้ร้อนนะครับทุกคนใส่เครื่องแกงแล้วครับนี่ที่เห็นในครกนะครับใส่เข้าไป พี่เขาบอกว่าจะเอาหมูบดใส่หน่อยหนึ่งครับเพื่อให้กลมๆเนาะ
เราใส่ตอนนี้มันจะไม่เป็นก้อน
อ๋อ นี่ครับน้ำปลาร้ามาแล้ว
น้ำปลาร้า ทำให้มันมีรสชาติ ยังไม่ใส่ไม่ไปเอามาใส่เลย
น้ำปลาร้าใส่ไปแล้วครับนี่
2 ทัพพี
ครับ
เดี๋ยว
สูตรเด็ด
ก่อน
จากขั้นนี่คือใส่ไปเพื่อรสชาติเผ็ดหรือว่าไงครับ
เผ็ด
เผ็ดด้วยเนาะ หอม
ถ้าเราทำอันนี้เราไม่ใส่อันนี้มันก็
ไม่เข้า
ไม่เข้ากัน
อ๋อแม่ใส่จากคานด้วย
แล้ว มันต้องอันนี้แล้วก็สะข้านคู่กัน
ก็หมายถึงสาหร่ายนะครับ
แล้วก็ ผักชีลาวคู่กัน
ได้ครับผักชีลาวก็ต้องใส่นะแม่นะ ผงอร่อยผงอร่อย
ผงอร่อยใส่เข้าไป
แม่บอกว่าอย่าเยอะเพราะมันอร่อยอยู่แล้ว หอมมากเลยครับทุกคนเดือดแล้วครับแกง
อันนี้ผักชีลาว
โอ้โหผักชีลาวครับแม่บอกขาดไม่ได้เลยเนี่ยทุกคน ใส่เข้าไปครับคนเข้าไปอีกนี่ให้มันเข้ากัน
ก็ใส่ราคา
นี่เท้าครับใส่เข้าไปในแกงที่เดือดๆแล้วนะครับนี่ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้าย ของการทำแกง ไทยนะครับ วิธีบ้านๆที่เราค้นหามาถึงนะครับนะอาหารพื้นบ้านของ พี่น้องชาวลาวนะครับนี่
อาหารพ่อแม่ทำมาแต่ดั้งแต่เดิมมาเนี่ย
ครับ นะ นี่กินเมนูแบบดั้งเดิมนะครับ
เช่นแม่
นี่คนไปก็นี่เลย โอ้เหนียวอย่างนี้เลยนะแม่นะ
จ้ะ
เวลากินผมกำลังคิดว่ามันจะเป็นเส้นหรือเป็นน้ำหรือเป็นวุ้นเนี่ย
เป็นแบบนี้แหละ
เป็นแบบนี้นะอย่างนี้เลยนะกินแล้วมันจะมีรสชาติอยู่เนาะ เดือดแล้วครับ อันนี้ต้องทิ้งให้สุกยังไงให้เดือดกว่านี้ไหม
เดี๋ยวอีก นิดเดียวก็พอละค่ะ
โอ้ทุกคนอีกนิดเดียวครับไม่นานนะครับทิ้งไว้อีกไม่นานก็สุกผมก็จะชิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ ตั้งวงนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะครับอ้าว
เสร็จแล้วตอนนี้ ชิม
รอชิมนะครับนี่ชิมเบิ้งชิมเบิ้ง
ให้น้องชิมก่อน <laughs> มันร้อนนะต้องเป่านะคะ
ให้ผมชิมนี้แล้วนะ
เดี๋ยวมัน
ปากจะพองเนาะ
ปากจะพอง
ได้ละชิมเบิ้งครับทุกคน ลองชิมแกงเทานะครับหรือว่าอ้อ
เอาเป่าซะก่อนค่ะ
ใครอ้อใคร
อันนี้สลายน้ำจืด
ที่เก็บมาจากแม่น้ำโขงนะครับ
สลายน้ำจืด เค็ม เค็มไหม
เค็มนิดๆครับ แต่อร่อย
เอาน้ำปลาร้าใส่เยอะ
สำลักไอ้นี่สำลักไอ้สักไข่ครับโอ้โหมันหอมขึ้นจมูกเลยมันเผ็ดดีว่ะ แต่อร่อยครับทุกคน
เค็มหรือเปล่า
เค็มนิดเดียว
อันนี้นิดนึงบอก
นิดเดียวเอง
มา
ครับ
นี่ไหมเนาะเราใส่น้อยเกินไปเนาะไม่อร่อยเนาะ
ใช่ ใช่
เออ
ปรุงก็อร่อยครับ
เอ้ย
นะครับอร่อยแน่คราวนี้
อร่อยแน่ค่ะวันนี้
นะผ่านครับ
อันนี้ราคาอันนี้ยังไม่ได้ใส่ที่หาไม่เจอ
อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยวใส่ห่อหมกเอา
อ๋อก็คืออะไรนะถั่ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเห็นแล้วแม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อันนี้มันเรียกว่าผักปม
ผักคม
ผักปม
ผักพรม
ปมปอ
ผักป้อมอ๋อแม่เขานำเสนอดีมากมันขาดไอ้นี่ไง
จ้ะ ขาดอันนี้
หาไม่เจอ
กี้หาไม่เจอเดี๋ยวให้ใส่ห่อหมก
ได้ครับแม่เคยทำห่อหมกให้ทานด้วยนะครับทุกคน
จะปากด้วย
จริง ได้ครับจริงๆแล้วมันมีไอเนี่ยสาหร่ายที่เขาทำมาจากสปป.ลาวเป็นแผ่นอะนะเขาเอามาขายที่เนี่ยถุงละ100อร่อยมากเขาทำให้กินนี่ ทานด้วยกันครับคุณแม่ทานด้วยกันครับสะพ้ายขมุโอ้
จ้ะสะใภ้ขมุ
สะพายขมุ
<laughs> สะใภ้ลาวคนขมุไม่ใช่สะใภ้ขมุ
เอาเหรอตายเรียกผิดนะครับ
ขมุมาเป็นสะพายลาว
เอาเหรอเขาเป็นสะใภ้ลาวมันคือกันไหมเนี่ย เป็นสะใภ้ไทยไม่ใช่เหรอครับ โอ้แล้วมันเยอะจังไม่มีใครกินกับผมไม่ได้ผมจะชิมนิดนิดเดียวครับนี่เขาเอาข้าวให้ผมกินเลยครับทุกคน
กินให้เยอะๆเลย
เนี่ยข้าวอ่ะแต่ข้าวอ่ะ
แม่พอแล้วครับโอ้โหกินเยอะไปไม่มีใครกินเป็นเพื่อนเลยเวลาชิมกินไงแม่
เดี๋ยว ให้พี่นายมานั่ง
แม่แหละแม่มาชิมเบิ้งชิมเบิ้งทำยังไงเวลาจิ้มกันทำไง
เอาแม่นาย
แม่เขาจะกินของแม่ถ้วยแม่นี่แม่เขายกให้ผมถ้วยเลยครับเนี่ยเยอะมากนะเท้าแค่ไม่กี่ปั้น
ช้อนเนี่ยมาใส่
นะ เอา
อ่ะ
ฮะ
สะเดาหวาน
นี่เก็บมาล้างมาครับ
มากำลังจะชิมหน่อยมา เอาแค่นี้พอหมกไม่ต้องก็ได้แม่เขาน่ารักมากจะทำหมกให้ผมทานผมบอกว่าไม่เป็นไร
ไปไว้
ชิมเบิ่งอีกสักทีเมื่อกี้ปรุงรสเสร็จแล้วนะครับทุกคนเพิ่มผงอร่อยไปแม่ทานด้วยกันครับ
เนี่ย มันถ้ามีอันนี้ก็มีอันนี้มีสะข้านมีผักชีลาว
อ๋อ ถ้ามีที่ว่าไม่มีก็คือปมจ้ะ
จ้ะ
อร่อยมากเมื่อกี้ผมสำลักนิดหน่อยเองแม่ทานด้วยกันครับ เวลากินนี่เขาจิ้มอย่างนี้ไหม
ใช่ใช่
ป้า แม่ทดลองให้หน่อย อันนี้เขายกให้ผมเลยนะครับทุกคน
จิ้มแบบ
เขาบอกผมไม่ได้กินก็คือจัดให้เต็มๆแล้วนี่เป็นดอกอย่างนี้นะครับ
จัดให้เต็มเลย เนี่ยจิ้มแบบนี้จิ้มแบบนี้
น่าทาน
จิ้มแบบนี้
อืม รู้ไหมเนาะ แล้วก็ ผักถั่วดาวหวานต้มเลยเนาะ
จ้ะ
อร่อยว่ะ
ถ้าชอบเผ็ด
อ๋อ
เราต้องขางพริกอีก
อ๋อ
เอาพริกแห้งกลับ
อ๋อถ้าเผ็ดไหมเนาะ
จ้ะเผ็ดไหมนี่
ไม่เท่าไหร่
ไหน
กินด้วยกันครับ
พอพริกเลย
ไม่พอแล้วแม่เอาแค่นี้พออร่อยแล้วแม่โอ้โหแม่นี่บอกไม่เท่าไหร่ก็คือให้คั่วพริกรอเลยเป็นไงเนี่ยกินแกงไข่จริงครับ
ไม่ใช่ จะกินให้มันครบสูตรให้มันรู้ไง
น่ารักมากทุกคนบ้านนี้ นะครับ เดี๋ยวผมชิมเอาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคนก็
อ้าวคุณดาวคุณออน
เดี๋ยวคนอื่นจะมากินด้วยนะครับพอดีว่าเราจะนั่งสังสรรค์กันนะครับเพราะว่าตอนนี้คือที่เราขึ้นมาก็จะบ่าย 2แล้วครับ อร่อยมาก ทุกคนลงไปหากับผมแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันเขารู้ผมมาก็ดูแลอย่างดีเมื่อคืนก็ให้นอนเนี่ยโอ้โหรู้สึกประทับใจมากกับคนที่นี่ครับน่ารัก เอาทุกอย่างมาให้ดูทำทุกอย่างให้เห็นแล้วก็อยากทำอะไรก็คือให้ทำให้หมดเลย นะครับเดี๋ยวล้ำลาไปการไปก่อนดีกว่ากินข้าวนะครับกับแกงใครหรือว่าเอ๊าะนะแม่เนาะเอ๊าะไข่เนาะ
เอาใคร
เอ๊าะไข่สุดพี่น้องชาวลาวครับ รับรองว่า จะไม่ลืมมิตรภาพครั้งนี้แน่นอนครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศการเดินทางผมต่อนะครับว่าเราจะเจออะไรบ้างนะแม่ขอบคุณมากครับ น่ารักมากนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับตอนนี้กำลังยุ่งอยู่เตรียม เสบียงมาแล้วนะถือแก้วแล้วผมไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ ทุกคนดูเองแล้วกัน เลี้ยวเข้าไม่สายปั๊บฝนตกเลย บรรยากาศไม่เป็นใจ <laughs> โอ้ย ขำตัวเองว่ะ อากี้ยังแบบว่าไม่มีฝนเลยพอเลี้ยวเข้าไม่สายปั๊บทุกคนดู ท้องฟ้าร้องไห้อ่ะคิดเอาเองแล้วกัน